ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เรามาไต่แรงกันนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับก็ดูก่อน โอเคไมโครโฟนเปิดแล้วนะครับก็โอเค วันนี้เรามาไต่กันกับเพื่อนผมนะครับโอเคเดี๋ยวเชิญมาก่อนมาไหมวะ มาไต่แรงกับเพื่อนผมนะครับตอนนี้เพื่อนผมก็อยู่ที่
ไป
Heroic นะครับผมก็อยู่ที่ Diamond 3นะ
เดี๋ยวขอแต่งตัวแป๊บนึงนะ
โอเคเดี๋ยวผมขอแต่งตัวดีๆก่อนนะครับที่จริงผมไม่ใช่ไก่นะผมมีชุดเยอะนะครับแต่ว่าผมแต่งไก่ไปลองใจเฉยๆนะครับ
ดูนะครับว่ามีแอคชุดอะไรเยอะมาก
โอเคนะ แอดซุดกางเกงนี่นะครับสิทธิ์ขั้นสูงก็มีอยู่2อันนะครับ แล้วก็ ทำอะไรต่อวะ ไม่ใช่ไก่กระต๊อกนะ อันนี้ผมมีนี่ นะครับอ้าวทำไมเพื่อนผมเต้นอย่างนั้นวะ ไปกันเลยลุย
เนี่ยคือไม่ใช่ไก่นะครับดูซะก่อนครับ
ไม่ใช่ไก่นะครับมีแอสซุดมีไอ้นี่นะมีนี่
ตอนนี้
ไม่ใช่ไก่นะไม่ใช่ไก่นะครับ ฮีโรอีกนี่ก็ตึงๆเลยตึงๆเลย
น้องๆสงสารพี่ๆนะครับอัดกันหลายตามากเลยนะ
อันนี้แล้วก็ลบอะทุกคนก็น่าจะเห็นนะ
เป็นกำลังใจให้นะครับคือแรงรถมาจะเหลือได้2แล้วนะครับ
คือผมจะตกใน3แล้วตอนนี้คือแบบ เราไม่ใช่ไก่กระต๊อกน้ำโคโน่ก็มีอย่างที่ทุกคนเห็นนะทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่าเรามีโคโน่มันก็ไม่ใช่ไก่กระต๊อกอยู่แล้วนะครับ เอาเต้นด้วยคนนะครับ ทุบ ลืมปิดเสียงเพลงวะน่าจะรบกวนทุกคน
ซ้อมแรปเปอร์เขาไม่ใช่ไก่
เปลี่ยนปิดเสียงเพลงดีกว่าเดี๋ยวรบกวนนะครับก็ปิดไปเลย เอากำลังจะปิดโอเคสวยนะร้านนี้เราชอบกัน มาก1 นาทีกว่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่าง
สู้ยังมี
เดี๋ยว
มีสไตล์
สาย
ลงมาที่เขื่อนแล้วกันนะครับเราจะไม่เน้น
สับบาเลตกันนะ
อันดับนะ
3 2ไปลุย
ถึงไหมเนี่ย
ถึงดิเฮ้ยทำไมไม่ถึง
โหแม่งมันลงไปก่อนเราเยอะเลย
คนเยอะว่ะ
เราเน้นคิวนะครับเรา
เราเล่นคิวกับเน้นแรงครับไม่เน้นแต้ม
ไม่เน้นอันดับนะพูดง่ายๆ
ถ้า1ได้ก็1นะ เราไม่เน้นระดับอยู่แล้วนะ ที่พูดไป อุ้ยอุ้ยไม่ได้ติดพิษโอ้ลงมาตายเลยทุกคน
เฮ้ย เพียงไปลงอะไรตรงนั้นน่ะ เพียงไปลงอะไรตรงนั้นน่ะเพียง ตายได้ไงอ่ะ
เวทเอ้ยเดี๋ยวใครมาอีกอะ เวทติดพิษเกือบ เอ้ยตอนนี้เพื่อนผมได้มา1นะ น้ำไปเลยครับผม เครื่องร้อนจี่เลย เครื่องร้อนจี่เลยเครื่องบอก ด้านบนมีเวทติดพิษนะข้างบนน่ะ ระวังด้วย ไม่กดผิดจะรายงานเพื่อนซะปิด มันมาละไอ้นั่นแหละเกิดไอ้มันมากอดไอ้นั่นแหละ นะครับ โอ้อยู่ตรงนี้กัน ครับระวังนะ
เพราะว่ามันน่าจะตึงหน้าดู
มันไม่มาว่ะ มันน่าจะไปทางอื่นแหละ
มันยังไม่ไป
มันไม่มาว่ะทุกคน โอเคงั้นก็เราวิ่งเลย
เพราะว่าน่าจะดึงหน้าดูแบบ
<laughs> น่าจะตึงนะเมื่อกี้เหมือนเสื้อแรงโกซีซั่นเก่าๆอ่ะ
ไม่ใช่แรงกู
แรงโกซีซั่นเก่าๆเลย มานะครับผมตอนนี้ก็เพื่อนผมก็วิ่งหนี <laughs> ก็วิ่งไปเกินไม่กี่เหรียญนะ ก็ไม่กี่เหรียญนะ
มีส่งเลย
อ๋อมีสอง มีปะเห็นปะ
ครบเลย โหยตานี้ไม่ได้ใบคู่เลยมันเก็บไปหมดเลยมัน
โอ้ยเดี๋ยวก็หาเหรียญชุบผมแล้วกันนะครับก็ เราเล่นไม่ค่อยเก่งกันนะต้องฝึกอีกเยอะเลยเผื่อไปกัน
ถ้าเจอมันเลย ถ้าเราเจอมันครั้งที่สองเราจะไม่ปล่อยมันแน่
ใช่ถ้าเจอกันครั้งที่สองอาจจะไม่ปล่อยกันนะครับก็
เราชุบก่อน
ลงมายังไม่ทันจับปืนเลยมันลงไปก่อนแล้ว
แล้วเพียนชอบไปลงใกล้ๆคนเป็นไง
ไม่เราก็ไม่ได้ลงใกล้ๆมันนะ โอ้ว้าวอ้าวว้าวอาปีฟ้าแกจริง ไทย โอ้โห นี่ก็อยู่บนบ้านฟาร์มนะครับ คือ โคโน่ skill ที่แฟนผมประมาณก็โคโน่เคลลี่โมโคไปเอ้ย skill เดียวกับผมเลย คือเอา skill เดียวกับเรามาเลยอ่ะโคโน่โมโคเคลลี่แม็กซิม
เอาแล้วใครเป็นคนบอกเพียงอะ
ไม่โบ อ้าว
โอ้ย แรงคือน้องๆรู้ไหมครับว่าพี่
โอ้โหลบหนักจัด
แรงก็คือแบบจะตกจะ
ลิงรถจัดๆเลยทุกคนตอนนี้
มี
โอเคน่าจะจบแค่นี้ก่อนนะคลิป โอเคครับผมสวัสดีค่ะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับปิดก่อน